สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTAGamer นะฮะ มาคลิปนี้ครับผม เราจะมาเตะนะฮะ เตะ แอล จี พี นะฮะ เตะหรือว่าเตะออนไลน์นั่นเองนะฮะ มา โดยที่ผมจะเล่นนะฮะ บาติสตูต้านะฮะ ไอ้เท้าช้างนะฮะ ไอ้เท้าหนักนะฮะ ยิงโคตรแรงครับผม จริงๆผมได้นานแล้วนะ บาติสตูต้าตัวเนี้ยแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคาฟู ดูค่าพลังก็นี่เลย ยิงประตู เก้าสิบแปด นะฮะ ความสามารถในการสร้างเกมรุกก็ เก้าสิบเก้า นะฮะ Kicking Power นะฮะ ยิงแรงเตะแรงนะฮะ เก้าสิบเก้า เต็มนะฮะ ใช่ไหมท่านผู้ชม <laughs> แข็งแกร่ง เก้าสิบสี่ นะฮะ แล้วก็นี่ถนัดไปแล้วทั้งสองเท้านะฮะ ถือว่าโหดนะฮะ แต่จริงๆผมไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ เพราะว่ากองหน้าผมตัวอื่นผมก็พอมีนะฮะ เลยไม่ได้เล่นตัวนี้นะฮะ นี่ได้มานานแล้วนะท่านผู้ชม ผมเลยไม่ได้เปิด แล้วก็คาฟูผมก็ได้นะ ตอนนั้นรู้สึกว่าเปิดจะไม่หมดเยอะนะ หมดไม่เยอะนะ เออ นี่คาฟูก็ skill ประมาณนี้นะฮะ ผมมีแล้วนะฮะ คาฟูกับบาติตูต้า แต่อันเดผมยังไม่มีนะฮะ ผมก็เลยไม่เปิดดีกว่า รอเปิดเชลซีนะฮะ วันพรุ่งนี้นะฮะ เจอกันนะฮะ คลิปเปิดเชลซี มา ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของผมครับ มา มาลองบาติสตูต้ากันบ้างนะฮะ ว่าจะเตะแรงขนาดไหน แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะตัวนี้ แต่ว่าเล่นเป็นบางครั้งบางคราวนะฮะ มาคลิปนี้เราจะมาเล่นให้ดูนะฮะว่าจะเตะแรงขนาดไหนนะฮะ มาในระบบ สี่สองหนึ่งสาม ครับ โอ้โห ของเขา โอ้โห เตะแรง โอ้ ทุกตุกเกือบทุกตัว มีแต่ตัวเตะแรงๆเนี่ยตัวนั้นนะ ไอ้พวกพอสโค แล้วก็สตีเวนเจอราร์ด ลูมิเก้ บาติสตูต้า ใครคนหนึ่งวะ ยูฮอนครับ โอ้โห เจอไอคอนเหมือนกันครับ มา มาดูนะฮะ
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิป เพราะว่า <laughs> จริงๆก็อยากลงแหละเปิดไอ้นี่ไง
Conditions absolutely beautiful.
เปิด
Perfect for the beautiful game.
มัน มีแล้ว อะ
Temperatures are kind as well.
Roma ผมเลยไม่เปิด
No doubt having a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
เก็บทองไว้เปิดเชลซีดีกว่า เพราะ ว่า ช่วงนี้ทองขึ้นแล้วก็ ทอง ขึ้นไม่พอ
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
มา ทุกอาทิตย์ทุกจันทร์ เลยจันทร์พฤหัสจันทร์พฤหัสโอ้โหใครจะหาทองทันกับเนี่ย
It surely must be.
ทองขึ้นเอ้า
This must be...
ยัง
Goes for goal!
<laughs> โอ้อะไรครับนี่
Goal!
ออกบอลยัง ไง
Some of the best managers I played for insist on starting games because you need to go on.
เรียบร้อยเลย โดนลูมินิเก้ ยิงเนี่ยท่านผู้ชม
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
โดนขึ้นนำแล้วฮะ หนึ่งศูนย์ไปแล้วครับมา
He really does look at it.
สู้ไหมมาที่ครับ
And that is about as cool as they come.
คาร์ลอส เอ๊ะเกือบพูดครับ
He picked his spot expertly.
แคมเบล ครับ
Now that's what I call finishing, right in the corner.
แบ็ค แฮมครับผม แบ็คแฮม มาที่โรนัลดินโญ่
He knew instinctively who was where and didn't...
ติตู ต้าไหลลูกนี้เมสซี่ว่าไงโอ้โห
And Messi!
ปั่นนึกว่าจะไม่รอดเอ้ยนึกว่าไม่รอดแล้ว <laughs> ไม่เข้าเฉยอะท่านผู้ชม เจอลูกสวนกลับของเขาครับ คาร์ลอส
Roberto Carlos.
คาร์ลอสเล่น กับ
He's left his man.
เอ้ยตัดได้ครับเมสซี่โอ้ ติดนะฮะโรนัลดินโญ่ ขึ้นมาที่คาฟูอีกครั้งคาฟูมาที่เมสซี่เมสซี่พลิกไม่ได้นะลูก
Here's Messi.
นี้
He just stood firm.
ฟาวไหมไม่ฟาวอีกครับผม เจอเขาสวนลูกนี้ ติดเรานะฮะ
Oh, good interception.
มาวิลล่า เอ้าช้า
Brings it forward.
เฮ้ยยังได้ครับซ้อนได้ครับคุกคุกขี้ขี้อะไรวะนี่ เอาแบตหมด <laughs> เอาโดนสวน
Cruyff. Hits one! They've done it!
อะไรครับเนี่ยสองศูนย์
They're at it again in double quick time.
จะอัดต่อดีไหม
Just so calm under pressure. I think that defence there thought they were in good position.
<laughs> อะไรวะ คุกกี้คุกกี้โดน เขายิงนะท่านผู้ชม
They had it where they wanted, yet somehow his weren't the scoring position, but it didn't seem on.
นะ อะไรครับ มา โรนัลโญ่ไปมาลูกนี้
It's really crafty defence.
บาติตูต้าพลิกพลิกว่าไง นี่เป็นไงครับผมบาติตูต้าครับผม
Batistuta!
ก็แข็งแกร่งพอใช้ได้นะฮะ บังบอลพิงบอลดี นะฮะ
It is a good finish. The odds were against him.
แล้วก็ยิงแรงนะในจังหวะเดียวนะในจังหวะที่ไม่ต้อง
Little matter. Batistuta demonstrated great strength there.
วิ่งนะฮะ
I mean, he really had to hold his man off and just create enough room for him to be able to get the shot away.
มาสอง หนึ่งครับตีเสมอได้
I think it's just top, top play.
ทันควันเลย เอ้ยตีเสมอ <laughs> ตีไข่ แตกได้แล้วนะฮะ
We have got ourselves a game here.
มาลูกนี้ว่าไง
I think they can say,
กดเลยแล้วกัน โอ้โห
Batistuta! A collective sigh of relief from the defence. Certainly made himself a big nuisance in applying the pressure to force the error.
ที่แรกนึกว่าจะ ยิงไม่ติดนะท่านผู้ชม เมื่อกี้ ยกมาลูกนี้อ่า คาร์ลอสครับ
Roberto Carlos.
คาร์ลอสมาที่สโคครับ ขึ้นมา ได้ไหมโอเค ไปแล้วครับผมทีนี้
And it's Neymar.
แปะไปลูกนี้ สวยครับลูกนี้
Doesn't get the pass he's looking for.
ได้ไหม อือได้ครับผม กดเลยแล้วกัน โอ้โห
Batistuta!
อย่างสวยครับผมลูกนี้
Really well taken goal.
<laughs> โอ้โห นี่ไงเห็นไหม บอกแล้วว่ายิงแรง โอ้โห
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
ยิงลูก อย่าง
Quick and decisive and ruthless with the finish.
ยังไงอะลูกพุ่งเลยอะโอ้โห
I thought it was a stunning, stunning goal.
ขอดูภาพช้าดิ โอ้ไม่ให้ดูนะ โอ้โห อย่างสวยเลยลูกนี้อย่างแจ่มอะ
This has become one superb game of football.
มา ยิงแรงนะท่านผู้ ชมนะบาติตูต้านะผมชอบ
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
จังหวะยิงแบบ นี้แหละ
There could be more on the way.
เอา ได้โอ้ไปไม่ได้นะ
Cruyff. Cristiano Ronaldo.
โอ้โหยิงหนักมากลูกเมื่อกี้
Cruyff.
สวย
It's a brilliant interception.
สวยครับ เสมอแล้วตอนนี้เราจะไม่พลาดนะ
And it's played forward.
ไปขึ้นมาบาติสตูต้า
It's Batistuta.
ดึงหนึ่งที่ไหล
Now it's Ronaldinho.
สวย สวยลูก นี้นี่มา
He's played him through.
โอ้โหโหลุย ผมกดส่งก่อนนะเมื่อกี้
Messi.
ไม่งั้น นี่มาปั่นเลยเมื่อกี้
Rijkaard.
พลาดครับ มาเอาใหม่เอาใหม่
Gerrard.
โอ้เขาก็ชิงบอลดีนะท่านผู้ชม เอา
Nicely measured pass.
หลุดไหมคาร์ลอสสวย
Oh, well defended. That had to be done.
คาร์ลอสผมชอบอย่างนี้นะ แบบวิ่งมาซ้อนหลังได้ได้เร็วอ่ะ
Beckham.
เขามีความเร็วนะ
It's a throw in.
เวลาแบบมันหลุดหลังหลุดอย่างเงี้ย เขาจะวิ่งมาซ้อนนะ หลายจังหวะแล้วผมเจอแบบ เนี้ย
The whistle goes for half-time.
โอเค มา
It's been a pretty plenty game so far.
สองสอง นะเราคืนสู่เกมได้นะฮะ
It played out in extraordinary fashion.
โอ้โห โดนนำ
The scoreline underlines that.
สองศูนย์นะ ตีเสมอสองสองครับ
The midway point of the game.
มา โอเคโอเค
We've seen some really terrific football in that half with the flow of goals. And of course there are mistakes, but I'm not in a, a mood to moan.
ยิง แรงนะบาติสตูต้านะฮะ ถ้าใคร ชอบคลิปนี้ก็ฝาก
Right to half.
กดไลค์กดแชร์นะกด
More of the same, please.
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
Score at the interval, two two.
ช่วงนี้ยอด sub โอ้โห ไม่ขึ้นเหมือน เหมือนโดนกลั่นแกล้งอะแต่ช่วง <laughs> ยังไงผมก็งงเหมือนกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไม่ถึง หนึ่งพัน sub ผมแจก ไอ ดี เหมือนเดิมนะ ฮะ
There's the whistle then to start the second half.
ไอ ดี รองผม ว่าจะรีวิวยังไม่ได้รีวิวสักทีเลย แต่ที่แน่ๆไอคอนแบบเกือบสิบตัวเก้าตัวเลยเปล่าวะเอาหลุดลูกนี้โรนัลโญ่โอ้ ยิงเลยยังโอเคนะเมื่อกี้
It's on a plate.
<laughs> มา ครึ่ง หลังเริ่มนะฮะ
Cristiano Ronaldo. Giggs.
กิกเอาติดคาฟูนะฮะ ไปคาฟู สวยลูกนี้เมสซี่ปั่นเลยแล้วกัน
Messi gets away and Messi!
โอ้โห นึกว่าจะปั่นโค้งๆนะฮะ ออกไหม ออกไหม ออกนะฮะ <laughs> นึกว่าจะวิ่งมาเอา วิ่ง วิ่งมาเอาบอลซะงั้น นึกว่าจะวิ่งมาเตะบอล วีล่าครับวีล่าไหลมาลูกนี้
It's Vieira.
แบงแฮม
Beckham. This is Batistuta, tries a shot!
สวย โอ้โห
Again,
ผมนึกว่าจะเข้า นะผมเลยไม่กดแรงเมื่อกี้
be mentioned about a wonderful stop the goalkeeper pulled off there.
แล้วก็นึกว่าล้ำหน้า ด้วย
Really wonderful.
โอ้โหพลาดโอกาสขึ้นนำเลยนะเมื่อกี้
Well weighted.
อืม หลุดมาลูกนี้โรนัลโรนัลโด
It's Cristiano Ronaldo.
สวย สวยช่วยกันดีครับผม เอาจ่ายไปติดเลย ได้ไหมอืมเกือบได้
Beckham. Cafu has come steaming up from the back for this.
คาฟู เขาได้คาฟูคา ฟูยกมาตรงนี้แปะอือสวย เลยไปที่คาฟูคาฟูขึ้นมา เมสซี่
Messi does have an assist to his name.
เมสซี่ ไปได้ไหม ไปได้ไหม
Good work on the right flank. Now, what's next?
โอ้โห ไปไม่ได้นะฮะ ไปสวนไหมเกมสนุกครับ เกม นี้แบบบอกเลย
Plays it out to the wing. Gets the better of his man.
ผัดกันลุกผัดกันรับนะฮะ ดู
Roberto Carlos.
โยน โอ้
Massive leap!
โคตรเสียว
Done well to get his head on that.
ถ้าโดนอีกนี่เอาคืนยากนะผมบอกเลย
Score. Well, being able to generate that amount of activity in the box means it's hard not to pick someone out.
ถ้าแบบนี้ นะ ถ้าใคร โดนเนี่ยบอกเลย มาเราจะไม่โดนนะฮะ ขึ้นมาตรงนี้ที่คาร์ลอสครับ
Roberto Carlos.
มาโรนัลโญ่จ่ายเบาเอายังได้ยังได้
Great strength, too strong for his opponent.
หลุดไหม โอ้โหแคมเบล
It's been intercepted, and that will come to nothing.
ตันอยู่ เลยนะเมื่อกี้ ปกติถ้าโดนคู่ต่อสู้แตะบอลนี้มันหลุดจากเท้านี่มันจะไอ้นี่นะ เอามา
No, that's not the ball he wanted.
ได้อยู่ โอ้โห
Beckham plays it forward.
ถ้าเจอคู่ต่อสู้แปะบอลได้มันจะช้านะ แล้วคู่ต่อสู้จะวิ่งผ่านได้แต่เมื่อกี้ไม่ผ่าน
Giggs.
ฮะ
He gets past his man.
เอา สวย ถ้าหลุดนี่เรียบร้อยนะเมื่อกี้นี่บอกเลย ไป
Look, this could still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some effort.
เมสซี่ สวย ลูกนี้ ว่าไง ไปแล้วเมสซี่ไปแล้วครับผม ไหลลูกนี้
Going through.
เสียของ ปั่นเองยังโอเคว่ะนะเมื่อ กี้
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
สองจิตสองใจนะเมื่อกี้ท่าน ผู้ชม
This game could yet yield a winner.
จังหวะนักเตะ ปั่นได้ผมน่าจะปั่นนะเมื่อกี้ แต่คิดว่าไหลตัดเข้าข้างหน้าน่าจะชัวร์กว่าไงมา
Roberto Carlos drives it forward.
ตัดได้อีกครั้ง แทงเลยแล้วกันลูกนี้บาติสตูต้าถึงไหม
Hoists it forward.
ถึงไหม
Has a go!
ถึงครับผมลูกนี้เมสซี่
Big chance!
ซ้ำโอ้โหติดเอมา
And the follow-up!
เรียบร้อยแบบนี้
It's four!
โอ้โห ขึ้นนำจนได้ครับ
And look who gets the final say!
ผม สามจังหวะ
And it's no accident when this kind of thing happens.
นึกว่าจะเข้าตั้งแต่เมส ซี่ยิงแล้วไม่โอ
Top players are elevated to such a level because they have the will to keep going
ลิเวอร์คานยังมา ไอ้นี่ ไม่ทันนะโอ้โห
and the composure to produce vital goals.
อย่าง ตึงอ่ะบอกเลยเกมนี้
Take that. Kahn reacted well to the initial effort, but couldn't get it right out of the danger area.
อย่าง ตึงครับอย่างตึงครับเกมนี้
Well, it still had to be finished off, so well done to the goal scorer, but the keeper should have done a lot better.
เป็นนำแล้วฮะ อือหือว่าไงโอ้โหหวาดเสียวครับ
Having turned the game on its head, now can they hold out?
หวาดเสียวครับ ทดหนึ่งนาทีครับ
Well, look, Peter, I feel I've got to stress
น่าจะเรียบร้อยนะแบบนี้เรียบร้อยครับผม
So that's it. It is all over.
เราพลิก สถานการณ์มาชนะได้นะฮะสาม
What what a comeback.
สอง ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะ
That is how to respond to adversity.
กดติดตามเพื่อเป็นกำลัง
Truly deserving winners.
ใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันในเปิด
Thrilling, nail-biting, perhaps frustrating until the very end.
ไอคอนเชลซีนะฮะอี พีหน้าสวัสดีครับ